สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตนะคะชาวราศีสิงห์นะคะระหว่างวันที่ 18 จนถึง 31 กรกฎาคมนะคะการพยากรณ์จะเป็นเพียงเกณฑ์ภาพรวมทั่วไปค่ะไม่ได้เจาะจงหรือมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและศาสตร์พลังไพ่ยิปซีนะคะจะเป็นศาสตร์เรื่องพลังงานก็จะมีทั้งด้านลบด้านบวก นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้วิจารณญาณค่ะพลังงานไม่ดีนะคะข้ามผ่านทิ้งไปได้เลยค่ะเลือกรับเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนเองเท่านั้นนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะทุกคลิปจะมีแบ่งปันเรื่องจิตวิญญาณเสมอนะคะหมอดูที่แม่นยำที่สุดนะคะนั่นก็คือจิตวิญญาณของทุกท่านหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิพัฒนาจิตวิญญาณของตนเองให้สงบนิ่งนะคะเข้าสู่ความว่างของจิตค่ะตรงนี้เนี่ยแหละคือการเข้าถึงจิตวิญญาณของทุกท่านยิ่งเห็นความว่างตนเองนะคะเห็นความว่างของจิตตนเองก็คือการเห็นจิตตนเองนะคะและการเห็นจิตตนเองนี่แหละจะเกิดปัญญาญาณข้างในนำพาให้ทุกท่านค่ะมีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นเพราะมันคือความสุขจากข้างในความโชคดีจะเกิดขึ้นกับทุกท่านปัญญาตรงนี้จะนำพาให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีค่ะสำหรับศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นเพียงแค่เกณฑ์สถิติเท่านั้นนะคะมาดูค่ะชาวราศีสิงห์นะคะจะมีเกณฑ์ดวงชะตาแบบใดบ้างนะคะเป็นเพียงเกณฑ์ภาพรวมเท่านั้นนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะมาดูไพ่7ใบนะคะการพยากรณ์จะพยากรณ์ด้วยไพ่7ใบ ไพ่ใบที่1ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะ ไพ่ใบที่7ค่ะ ไพ่ใบที่1ค่ะความคิดความรู้สึกด้านจิตวิญญาณอารมณ์ช่วงนี้เป็นยังไงไพ่ใบนี้เป็นไพ่อุดมสมบูรณ์ไพ่แห่งความรัก ไพ่แห่งจิตใจดีงามนะคะถ้าเป็นอุปนิสัยก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมามีจิตใจดีงามกล้าได้กล้าเสียมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะอ่านแล้วก็เป็นคนมีสภาวะนะคะที่นะคะเขาเรียกว่านะคะมีจิตใจที่เมตตานั่นเองนะคะขยันขันแข็งเอาจริงเอาจังสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะมีความรักความเมตตาที่ดีค่ะมักจะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะบุคลิกเป็นผู้นำขยันขันแข็งนะคะและนะคะที่สำคัญเลยค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงข่าวดีนะคะถ้าด้านข่าวดีด้านจิตวิญญาณนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงข่าวดีนะคะ ข่าวดีนะคะความสำเร็จนะคะการอุปถัมภ์ค้ำจุนชื่อเสียงเกียรติยศ นะคะ ขยันแล้วประสบความสำเร็จขยันแล้วผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยนะคะทุกความสำเร็จจะมาจากสติปัญญาของคุณมาจากความสามารถของคุณเป็นหลักเลยเดือนนี้ค่ะ18จนถึง31บ่งบอกถึง นะคะ สิ่งที่ต้องระวังความอุดมสมบูรณ์คือระวังการลงพุงนะกินมากจนเกินไปนะคะกินมากจนเกินไปอาจจะ ทำให้น้ำหนักขึ้นได้นั่นเองนะคะถ้าด้าน ชีวิตในช่วงเดือนนี้โดยภาพรวมนะคะ18จนถึง31ก็ค่อนข้างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรที่จะทำให้คุณเครียดนะคะเพราะคุณจะคลี่คลายสิ่งต่างๆได้นะคะไปได้ด้วยดีในเดือนนี้ค่ะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์การได้รับความช่วยเหลือนะคะจากผู้คนผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรักนะคะคนในครอบครัวอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะดังนั้นไพ่ใบนี้ด้านจิตวิญญาณเดือนนี้มีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะมาดูค่ะนะคะไพ่เรื่องของการเงินค่ะการเงินในเดือนนี้จะมาจากคนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเช่นเดียวกันนะคะการเงินจะมาจากการเดินทางอยู่เฉยไม่ได้ค่ะคุณจะต้องมีการเดินทางไปพบปะผู้คนไปทำอะไรบางอย่างแล้วจะทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นค่ะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่การพัฒนาการเรียนรู้ไพ่แห่ง การ ก้าวไปข้างหน้าค่ะฉะนั้นนะคะการเงินนะคะจะต้องมีการทำอะไรบางอย่างนะคะจึงนำมาให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงคนอุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยฉะนั้นการเงินจะมาจากตัวคุณเองลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วมาจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนความรักความสัมพันธ์นะคะคนรักใคร่คนช่วยเหลือนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่รักอย่างเดียวอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ญาติพี่น้องก็ได้หรืออาจจะเป็นลูกค้าแฟนคลับคุณมาเกื้อหนุนช่วยเหลือการเงินคุณก็ได้หมดเลยฉะนั้นการเงินนะคะจะเป็นการเงินที่อยู่เฉยๆไม่ได้ต้องเดินทางไปนะคะไปทำอะไรไปสร้างความสัมพันธ์ไป connection สิ่งต่างๆแล้วทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นรายได้ที่มาในรูปของ นะคะการไปพบปะผู้คนการเดินไปไปสื่อสารไปสร้างความสัมพันธ์บางอย่างแล้วนำพาให้คุณมีรายได้อย่างเช่นไปพบปะพูดคุยเจรจาแล้วนำพาให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นค่ะฉะนั้นงานนะคะรายได้จะมาจากการเดินทางรายได้จะมาจากการพบปะรายได้จะมาจากการเรียนรู้พัฒนาของคุณเองด้วยแล้วคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะฉะนั้นนะคะ การงานต้องนะคะการเงินของคุณจะต้องมีระบบมีแผนวางไว้ค่ะแล้วรายได้จะมาตามแผนของคุณค่ะสรุปเรื่องของการเงินเดือนนี้ยังมีให้ใช้ ให้จับจ่ายเพราะจะมาจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนช่วยเหลือมาจากการไปพบปะผู้คนนั่นเองนะคะมาดูในส่วนตำแหน่งต่อมาการพบปะผู้คนเป็นยังไงตำแหน่งนี้คือตำแหน่งสังคมมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมนะคะมีหมายเลข6อยู่ในไพ่ฉะนั้นนะคะการพบปะผู้คนในช่วงนี้ของคุณจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ นำพาให้การเงินนะคะ เข้ามาหาคุณหลากหลายช่องทาง ฉะนั้นนะคะ อย่าอยู่เฉยค่ะ โดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวกับข้อนะคะ ผู้คนสังคมค่ะ เพราะคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้คนสังคมนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนช่วยเหลือนะคะ จะทำให้คุณมีโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ หรือเจรจาพบปะแล้วประสบความสำเร็จค่ะนะคะ การพบปะการพูดคุยจะได้รับการช่วยเหลือแล้วประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ในเดือนนี้ค่ะใครนัดเจรจานะคะ เพื่อเซ็นสัญญาอะไรก็จะได้รับการช่วยเหลือราบรื่นประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะก็มีเกณฑ์มีรายได้จากการพบปะผู้คนนะคะผู้คนอุปถัมภ์ค้ำจุนทำให้คุณมีโอกาสช่องทางรายได้ใหม่ๆนะคะ เนื่องจากมีหมายเลข6จะหมายถึงการเงินด้วย ฉะนั้นหมายความว่าจะมีรายได้เกิดจากการพบปะผู้คนทำให้คุณเห็นโอกาสช่องทางรายได้ใหม่ๆด้วยนะคะ มาดูในส่วนของครอบครัวบ้างนะ ในตำแหน่งนี้ครอบครัวนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ แล้วก็หมายเลข6อยู่ในไพ่ ฉะนั้นช่วงนี้ครอบครัวพร้อมยื่นมือเข้าช่วยเหลือค้ำจุนอุปถัมภ์คุณให้คำแนะนำคุณนะคะ support คุณนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ เรื่องที่คุณกำลังมีปัญหาก็พร้อมช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้เรื่องของการเงินจะได้รับการช่วยเหลือจากญาติพี่น้องนะคะ คนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ฉะนั้น ไพ่ใบนี้บ่งบอกเรื่องของครอบครัวพร้อมช่วยเหลือพร้อมอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณหรือมีปัญหาอะไรคุณสามารถไปขอคำแนะนำขอคำช่วยเหลือจากญาติพี่น้องได้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ญาติพี่น้องรักใคร่ปรองดองดู รักใคร่ปรองดองพร้อมช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเสมอ ฉะนั้นคุณมีเกณฑ์มีรายได้มีการเงินมี ทรัพย์สินมาจากญาติพี่น้องด้วยค่ะ หรืออาจจะได้รับมรดก โดยญาติพี่น้องให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นด้วยค่ะนะคะ มาดูในตำแหน่งนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักบ้าง ในเรื่องนี้ในเรื่องของความรักใครโสดอยู่ช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของความรักค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาไปค่ะ อย่าเร่งรีบค่ะ เพราะความรักยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ มาด้วยความเหนื่อยหน่อยแหละกว่าจะชนะใจกันนะคะ กว่าที่จะ เกิดความรักกันขึ้นนะคะ ฉะนั้นใครที่อยู่ในช่วงของโสดอยู่หรือกำลังคุยอยู่ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนากันไปอย่าเร่งรีบค่ะนะคะ ค่อยๆดูว่าเขารักเราแท้จริงหรือไม่อย่างไรไปก่อนค่ะ อย่าใจร้อนนะคะ อย่าหงุดหงิดหรืออุ๊ยทำไมเขาไม่รักเราสักทีนะคะ รอมาแล้วนะคะ ค่อยๆคนนี้ไม่ใช่เราก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะคะ ถ้าเกิดคนนี้เขามาแล้วโอ้เขายังไม่ชัดเจนสักทีนะคะ เรามาดูแลหัวจิตหัวใจเราก่อนค่ะ ไปทำบุญทำทาน ทำสมาธิให้จิตใจเราเบิกบานแล้วคุณจะเจอคนที่ใช่เองเมื่อถึงเวลาที่ใช่ค่ะ เพราะเป็นไพ่เหนื่อยหน่ายความรักความสัมพันธ์นั่นเองเป็นไพ่ นะคะ เป็นไพ่ที่เหนื่อยหนักหน่อย ถ้าเกิดใครเข้ามาช่วงนี้ก็ให้คุณโฟกัสไปที่งานเรื่องเงินเป็นหลักค่ะ เพราะงานเงินจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณเลย ความรักค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ถ้ามันยังไม่ใช่ก็ค่อยศึกษากันไปในฐานะเพื่อนหรือโสดไปก่อนยิ่งดีค่ะสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ไปแล้วช่วงนี้เป็นยังไงเป็นช่วงที่จะต้องแบกรับนะภาระการ นะคะและก็เป็นช่วงที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะคะฉะนั้นให้คิดบวก ต่อกันไว้ค่ะ นะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไปค่ะมันเป็นบททดสอบความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่ะคุณผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้หรือผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้คุณจะความรักคุณจะยิ่งรักกันมากขึ้นค่ะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วกำลังเจอภาระนะหนักอึ๋งหรือต้องแบกรับภาระเยอะมากในเรื่องของคู่ครองนะคะให้อดทนไว้มีปัญหาอะไรให้คุณคุยกับคู่ครองคุณด้วยสติปัญญาอย่าใจร้อนค่ะ ค่อยๆแก้ปัญหาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยสติปัญญาหากวันนี้กำลังเดือดร้อนอยู่หรือกำลังเครียดอยู่นะคะอย่าตัดสินใจในขณะที่คุณเครียดอย่าตัดสินใจในขณะที่คุณเกิดอารมณ์ค่ะทำให้จิตใจคุณผ่อนคลายก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์ตอนที่นะคะจิตใจคุณมันสงบดีแล้วนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะแก้ปัญหาได้ค่ะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้อดทนช่วงนี้ไปก่อนถ้ากำลังตึงเครียดหรือเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในครอบครัวของคุณให้ตั้งสติไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเพราะไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงนะไพ่ที่เลวร้ายค่ะเป็นไพ่ที่อาจจะต้องมาเจอปัญหาอะไรที่ต้องแบกรับภาระหรือต้องหนักอึ้งกับปัญหานั้นค่ะ ให้ใจเย็นๆแล้วมันจะผ่านไปได้ค่ะในอดีตคุณผ่านมาได้วันนี้คุณก็ผ่านไปได้ด้วยเช่นเดียวกันให้คิดบวกไว้ก่อนสิ่งต่างๆมันจะผ่านไปได้ด้วยเวลาเท่านั้นค่ะมาดูตำแหน่งของการงานบ้างการงานจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะฉะนั้นการงานค่ะ นะคะ หากคุณเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายลูกค้าเก่าคุณผู้หลักผู้ใหญ่หรือนะคะคนในอดีตลูกค้าเก่าๆจะเข้ามาเกื้อหนุนช่วยเหลือ ในการซื้อสินค้าคุณหรือบริการคุณหรืออุปถัมภ์ค้ำชุนงานคุณค่ะฉะนั้นสำหรับใครเป็นพ่อค้าแม่ขายลูกค้าเก่าๆจะวนเวียนเข้ามาอุดหนุนค้ำชุนคุณนะคะรวมถึงคนนะคะคนสูงวัยนะลูกค้าที่สูงอายุคนเก่าๆจะเข้ามาเกื้อหนุนนะคะช่วยเหลือนะคะเรื่องธุรกิจการค้าของคุณค่ะนะคะถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการก็หมายความว่านะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะเกื้อหนุนช่วยเหลือ การทำงานคุณค่ะก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะทำให้การงานคุณประสบความสำเร็จหรือผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการงานค่ะจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนสูงวัยคนอายุมากนะคะก็ทำให้การงานคุณประสบความสำเร็จหรือนะคะได้รับการแก้ไขนะคะหรือผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะฉะนั้นในเรื่องของการงานในเดือนนี้นะคะสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยการช่วยเหลือจากคนสูงวัยคนสูงอายุหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรวมถึงถ้าทำงานในการลงทุนช่วงนี้การลงทุนต้อง นะคะ ต้องมีระบบมีระเบียบอย่าใจร้อน อย่าเร่งรีบ อย่ากลัวและโลภแล้วคุณก็จะนะคะ ลงทุนและประสบความสำเร็จค่ะ ให้วางแผนมีระบบมีระเบียบในการลงทุนถ้าไม่แน่ใจหรือนะคะ ยังไม่มีความรู้ก็หาข้อมูลความรู้หรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คุณนับถือจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการลงทุน หรือวางแผนให้กับคุณนะคะ ฉะนั้นหาข้อมูลความรู้นะคะ ก่อนในการที่จะไปตัดสินใจในการลงทุนค่ะ มาดูไพ่สรุปกันเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิเสริมดวงชะตาด้วยการฝึกสติฝึกสมาธิค่ะ เพราะสติและสมาธิตรงนี้เนี่ยแหละจะนำพาให้คุณแก้ปัญหาสิ่งต่างๆนำพาให้คุณค่ะมีความนะคะ มีเงินเข้ามามีความโชคดีเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ ฉะนั้นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายความว่างานก็ดีเงินก็ดีนะคะ และความรักต้องใช้สติและปัญญาประกอบเข้าไปด้วยค่ะ และสติปัญญาจะเกิดขึ้นก็คือการฝึกสมาธินั่นเอง ฝึกสมาธิค่ะนะคะ สวดมนต์ก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง นั่งสมาธิเดินสมาธิได้หมดเลยไปหาวิธีการฝึกให้เหมาะให้สอดคล้องกับจิตนะคะ จริตของเราค่ะ และทำมันบ่อยๆค่ะ คุณลองไปสังเกตชีวิตก็มีแต่ความโชคดีแล้ว เพราะจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะปกปักรักษาคุ้มครองคุณเขาเรียกว่าสร้างบารมีให้กับตนเองค่ะ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการฝึกสติฝึกสมาธิค่ะ เพราะมันจะเป็นพลังบุญและบารมีติดตัวคุณ แล้วความโชคดีก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ลองไปสังเกตดูคุณลองไปทำแบบทุกวันนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ฝึกสติฝึกสมาธิทุกๆวันก่อนนอนก็ดีตื่นนอนนะก็ดีค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะทำทั้ง2เวลาลองไปทำ30วันคุณไปสังเกตชีวิตที่คุณมีปัญหามันจะคลี่คลายค่ะ แล้วความโชคดีจะมาให้ทำจริงๆทุกๆวันอย่าให้ขาดค่ะทำไมอาจารย์เน้นแบบนี้ เพราะมันมีผลการวิจัยการทดลองวิจัยจากอาสาสมัครคนในต่างประเทศค่ะนะคะ สิ่งสำคัญต้องทำต่อเนื่อง เพราะอุปนิสัยเรานะคะ มันเคยชินมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉะนั้นเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เราจะแก้ปัญหาชีวิต เราจะทำให้จิตเรามันสงบ ยิ่งจิตเราสงบจิตเราค่ะ เข้าสู่ความว่างตรงนี้นี่แหละ มันคือการเดินทางถึงวิญญาณ หรือจิตเดิมแท้ค่ะ จิตเดิมแท้ของทุกท่าน คือสภาวะความว่างสงบนิ่ง สมาธิที่นะคะตั้งมั่นนั่นเองนะคะ สมาธิที่เกิดกำลังตั้งมั่น และทุกคนก็สามารถฝึกได้นะคะ แล้วเมื่อเราฝึกทุกวันทุกวันค่ะ มันจะเห็นโดยอัตโนมัติเองค่ะ ชีวิตก็เปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อเราฝึกค่ะเราจะเกิดปัญญาญาณข้างในค่ะ ปัญญาญาณข้างในเนี่ยแหละจะนำพาให้ชีวิตคุณค่ะนะคะมีแต่ความโชคดีแก้ปัญหาชีวิตได้ มันจะเปลี่ยนอุปนิสัยตัวเราเองไปโดยอัตโนมัติค่ะ ความเร่งรีบความใจร้อนจะหายไปเองค่ะ ชาวราศีสิงห์ข้อที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือ อารมณ์ร้อน โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย เพราะมีดาวประจำคือดาวอาทิตย์ค่ะ แล้วนะคะเป็นธาตุไฟด้วยนะคะมีจริตโทสะจริตด้วยฉะนั้นต้องแก้ด้วยสมาธิค่ะแล้วนะคะไปสังเกตชีวิตจะเปลี่ยนแปลงหากเรานะคะฝึกบ่อยๆค่ะนะคะชีวิตก็เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะพยากรณ์นะคะบวกกับการเสริมดวงชะตาด้านจิตวิญญาณนะคะชาวราศีสิงห์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะมีแต่ความโชคดีค่ะและนะคะเกิดดวงตาเห็นธรรมนะคะเกิดนะคะบารมีอันยิ่งใหญ่ในตนนะคะก็คือการฝึกสติฝึกสมาธินั่นเองนะคะแล้วนะคะมีแต่ความโชคดีกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ